อันนี้คือการแข่งขันรถไถนะครับ เอาออกตัวไปแล้วครับ นี่ออกตัวไปแล้วหนึ่งคัน ไปแล้วครับ แข่งกันนะครับ สองคันนะครับ โอ้ มาดูครับงานนี้โอ้ย มาดูคันแรงรถแรง ออกตัวช้าเลยแต่วิ่งเร็วมาก ไปแล้วครับเดินหอบครับเดินหอบเลยนะคัดคัดคัด โอ้ไปแล้วครับ เย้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  บาทลิใบคันเตียงเลยหนู เปรใบคันเลย ไปแล้วครับ แรงสั่งได้ครับ โอ้ ไม่น่าเชื่อครับ ลากสามคัน ครับแรงครับคันนี้แรง ติดโบเดินหอบ จัดเต็มครับ มาชมบรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกครับชมทุ่งครับ ครับ จินบานาครับนี่จินบานาเนอะ อาจจะไม่โกไม่รู้ครับนี่ ถ่ายรถไถนาครับ มาดูครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยครับ คันนี้ไม่ธรรมดาครับสี่เจ็ดติดเทอร์โบครับ ทางนู้นนำโด่งไปแล้วครับสองคัน อะไรขับแบบมั่นใจสบายๆครับ สไตล์ลูกทุ่งครับ ครับ กรองดักอากาศด้วยครับ ซื้อมาใส่เองนะครับไม่ต้องถามร้าน ทุกวันนี้วัยรุ่นเก่งครับ ร้านอาจจะไม่ได้กินตังครับ เพราะเคยกินมาหลายครั้งแล้วครับเลยต้องใส่เองดูครับ ใส่ได้ครับผม โอ้ ไปแล้วครับเพียง คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณครับที่ตามรับชมครับ